เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ปิดท้ายรายการวันนี้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับเป็นการพบกันระหว่างไฟเตอร์เกียรตินิเวศกับเพชรธานีเทศบาลเขาบางแกรกนะครับในพิกัดน้ำหนักกันที่101 ปอนด์ครับยกนี้เริ่มจะออกมาเปิดเกมแล้วนะครับไฟเตอร์ได้ใหญ่นะครับมีศอกมีเข่านี่โอ้โหวงในนี่ชัดเจนนะครับ กระแทกเข้าไปทีต่อทีนะครับออกได้น้ำได้เนื้อนะครับเพชรธานีตัวเล็กก็จริงโอ้แต่สู้นะครับ ดูว่าจะต้านไหวหรือเปล่าเท่านั้นครับนี่นะครับกระทุ้งเข้าไปโอ้โหมาแล้วครับเริ่มจะมาชุดใหญ่ๆแล้วครับไฟเตอร์เพชรธานีก็โดนไปเยอะแต่ก็ยังสู้ครับ
ว่ามาถึงตรงนี้นี่ ว่าประเภท ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่ครับน้ำเงิน นี่ครับโอ้เบียดติดแล้วครับเพราะว่า ชกถูกทรงครับถ้า อยู่ห่างนี่อาจจะ โดนไฟแดงครับอาศัยช่วงชกที่ได้เปรียบโอ้โหในจับมัด จับมาหิ้วมาให้ตัวเท่ากันมาหิ้วหิ้วโอ้โหแต่ว่าดู ไฟเตอร์แกก็ดูครับเกร็งคอสู้เลย
โอ้เพชรธานีดูว่าเก๋าเกมใช้ได้นะครับเด็กคนนี้นี่ถือว่ามีอนาคตแหละครับ ดูว่าไฟเตอร์ได้ใหญ่รัดเอาไว้โอ้ตีไม่ได้กรรมการแยกนะครับ เริ่มจะขยับเข้าหาอีกแล้วนะครับเดินมาตั้งแต่ยกแรกนะครับเล็กกว่าก็จริงครับ
นี่เป็นคู่ ส่งท้ายค่ำคืนนี้นะครับมวยมันวันศุกร์ทาง True4U แล้วก็แอปพลิเคชัน Prime TV ครับ ใครยังไม่โหลด Prime TV ก็ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ คนที่ชื่นชอบกีฬามวยไทยครับ1สัปดาห์นี้เราได้ดูถ่ายทอดผ่าน Prime TV 5 วันเลยนะครับ7รายการ วันอังคารที่รังสิตแห่งนี้ครับมวยมันสนั่นเมือง วันพฤหัสก็ไปที่ราชดำเนินนะครับศึกเพชรยินดีพรีเมียมครับ วันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ที่รังสิต
โอ้สู้ยิบตานะครับเล็กกว่าก็จริงเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ดูว่าไฟเตอร์เองก็ไม่ทำแล้วนะครับพอนำไปนี่ก็รู้นะครับอาชีพเดียวกันแล้วครับ ขยับหลอกอย่างเดียวคอยแย่เอาไว้ ในขณะที่เพชรธานีเองก็ทำท่าจะยอมแล้วนะครับ
ยกสุดท้ายนะครับ คู่ส่งท้ายค่ำคืนนี้ครับมวยมันวันศุกร์ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของทีมงานเพชรยินดีด้วยนะครับ ทุกวันอังคารที่รังสิตแห่งนี้ครับมวยมันสนั่นเมือง True4U แล้วก็ Prime TV ครับ แล้วก็วันพฤหัสบดีนี่ มวยไทยพรีเมียมนะครับศึกเพชรยินดี
แล้วก็เป็นฝ่ายแดงครับไฟเตอร์เกียรตินิเวศนะครับวันนี้ชนะคะแนนเพชรธานีเทศบาลเขาบางแกรกแบบสนุกเลยครับ